ฟังอาจารย์นิด้าซัดฝ่ายรัฐบาล บอกว่า ไม่ละอายใจเหรอสภาล่มเนี่ยเพราะองค์ประชุมไม่ครบนะครับกลับปัดความรับผิดชอบให้ฝ่ายค้านไอ้พฤติกรรมพันนี้เนี่ยควรปรับปรุงพฤติกรรมใหม่นะครับ พี่ชายรัตนดิลก ณ ภูเก็ตผู้อำนวยการหลักสูตรการเมืองและยุทธศาสตร์การเมืองสถาบันบัณฑิตพัฒนาบริหารศาสตร์หรือนิด้าโพสต์เฟซบุ๊กของตัวเองในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคม บอกว่าจากกรณีที่ประชุมสภาที่มีนายวันมูหะมัดนอมัทาเป็นประธานล่มครั้งแรกโดยระบุว่าวันนี้สภาล่ม เพราะว่าสสฝ่ายรัฐบาลเข้าร่วมประชุมเพียงเก้าสิบแปดคนจากทั้งหมดสามร้อยสิบสี่คน ทั้งนี้ก่อนหน้าเพียงวันเดียวกล่าวอย่างแข็งขันว่าปัญหาการเกษตรเป็นเรื่องสำคัญ ด่าหน้าคัดค้านการเลื่อนวาระการลงประชามติแก้ไขรัฐธรรมนูญของก้าวไกลมาพิจารณาก่อนและวันนี้กลับขาดการประชุมลืมสิ่งที่พูดและกระทำเมื่อวานอย่างสิ้นเชิงอีกทั้งยังปัดความรับผิดชอบการทำให้สภาล่มเนี่ยไปที่ฝ่ายค้านคือก้าวไกลอย่างไม่ละอายใจ ควรปรับปรุงตัวแก้ไขพฤติกรรมเสียใหม่ทำอะไรด้วยความจริงใจตรงไปตรงมาให้มากขึ้นหากยังทำแบบเดิมและคิดว่าสามารถจะปิดเล่ห์เหลี่ยมของตนเองได้นั่นหมายถึงยังไม่เข้าใจการเปลี่ยนแปลงของยุคสมัยและการตื่นตัวทางการเมืองของประชาชน นะครับ วิจารณ์ทิ้งท้ายให้เป็นเนื้อหาเดียวกัน การพูดของฝ่ายรัฐบาลหลายๆคนเนี่ยบอกว่าการคุยเรื่องเกษตรกรพี่น้องผู้เลี้ยงกุ้งอยู่เนี่ยมีความสำคัญ แต่การคุยเรื่องนี้เกิดสภาล่มเสียก่อนเพราะฝ่ายค้านอย่างก้าวไกลนั้น walk out ไม่ร่วมนับองค์ประชุมด้วยทำให้องค์ประชุมไม่ครบนั้น ฝ่ายเพื่อไทยก็พยายามหลายๆคนนะครับพยายามจะโบยว่าก้าวไกลเล่นการเมือง นะครับคุณอดิศรก็อธิบายว่าสสเพื่อไทยก็ก็เลยเล่นการเมืองกลับเพราะว่าไม่ร่วมสังฆกรรมกับการใช้วิธีการแบบนี้ทำให้สภาล่มนะครับ พฤติกรรมที่เพื่อไทยเคยทำสภาล่มพร้อมกับก้าวไกลในช่วงที่อำนาจของพลเอกประยุทธ์เขาบริหารอยู่ก็ใช้วิธีเดียวกันนี่แหละครับ แล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในพรรคเพื่อไทยหลายคนบอกว่าการที่คุณมีนายกรัฐมนตรีได้นั่นหมายความว่าคุณก็ต้องมีเสียงข้างมากในสภาการมีเสียงข้างมากในสภาได้มันก็เป็นผลที่จะรักษาองค์ประชุมเอาไว้ได้เพราะงั้นไม่ต้องพึ่งฝ่ายค้านก็สามารถประชุมได้ อันนั้นคือหัวใจหลักสำคัญเพราะงั้นการรักษาองค์ประชุมจึงเป็นหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลที่ถือเสียงข้างมากอยู่แต่วันนี้พอเกิดเหตุสภาล่มเนี่ยนั่นก็หมายความว่า เพื่อไทยไม่น่าจะใช้เหตุผลที่เคยด่าชาวบ้านเนี่ย นะครับแล้วพลิกลิ้นนะ จะเรียกว่าตีลังกาม้วนหลัง ร้อยสามร้อยหกสิบองศาก็ว่าได้นะครับไปใช้วิธีนี้ด่าก้าวไกลเหมือนกันนะครับทั้งๆที่มันเป็นภาระ รับผิดชอบหน้าที่ของฝ่ายรัฐบาลโดยตรง นะครับแล้วก็อ้างเหตุผลสารพัดสารเพว่าก้าวไกลเนี่ยเล่นการเมืองวิธีนี้เราก็เลยเล่นกันบ้าง เพราะงั้นมาคุยกันทางสายกลางในความเป็นจริงแล้วทุกคนที่ตื่นตัวทางการเมืองทำไมล้าสมัยเป็นไดโนเสาร์กันเสียก่อนนะครับก็ดูออกว่า ฝ่ายรัฐบาลที่อ้างเสียงข้างมากนะโหวตโหวตนายก ได้อย่างสี่ร้อยกว่า ตัดสวสายพลเอกประยุทธ์ออกไปก็ยังได้สามร้อยกว่าเพราะงั้นสบายๆครับการรักษาเสียงข้างมากเพื่อจะพูดคุยการแก้ปัญหาให้กับเกษตรกรผู้เลี้ยงกุ้งฝ่ายค้านไม่เข้ามาก็ช่างหัวมันไปอะไรแต่ทำไมต้องไปแคร์เขาขนาดนั้นในเมื่อปัญหานี้มันสำคัญแล้วสุดท้ายประชุมล่มเนี่ยล่มเข้าบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมันจะกลายเป็นผลงานที่ยอดแย่ของท่านนะครับ เหตุผลที่เคยว่าเขาวันนี้ตัวเองทำเสียทั้งหมดเลยนะฮะของเพื่อไทยหลายคนก็ยังใช้เหตุผลแบบ แบบแบบงงๆวันหนึ่งเคยด่าแต่วันนี้ตัวเองนำสิ่งที่ตัวเองรังเกียจมาใช้นะครับ
สนับสนุนโดย ปุ๋ยเคมีตราราชสีมงกุฎปุ๋ยคุณภาพดีคู่เกษตรกรไทย ผลิตโดยเกรียงไกรเคมีคอน สนใจติดต่อคุณเกรียงไกร ศูนย์ เก้า ห้า สี่ หก ศูนย์ ห้า ห้า แปด ศูนย์